ค่ะ พอ เราเขี่ยเชื้อลง biochem เซตเล็กตามที่อาจารย์นันทนีสอนแล้วนะคะ วันรุ่งขึ้นนะคะ พอเราบ่มเชื้อเสร็จนะคะ เราก็จะเอามาดู ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเชื้อกลุ่มนี้เนี่ยมันมีเยอะมากนะคะ และหน้าตาของ biochem เชื้อกลุ่มนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างมีความหลากหลายมากนะคะ ตัว ที เอส ไอ นะคะก็จะสามารถเป็นได้หลายหน้ามาก คือเป็นได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอ เค เอ นะคะ มีแก๊ส มีไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือไม่มีแก๊ส ไม่มีไฮโดรเจนซัลไฟด์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการนิสิตก็จะเกิดความงงนิดนึงว่าเอ๊ะจะจะจำแนกมันออกจากกันได้ยังไงนะคะ อาจารย์ก็เลยจะมาสอน trick วิธีการตัดเชื้อในกลุ่มนี้ออกจากกันนะคะ โดยที่จะให้พิจารณาประกอบคู่กับลักษณะของ biochem ของเอ่อขอโทษค่ะ ลักษณะการเจริญเติบโตบน MacConkey มันจะช่วยได้นะคะ เชื้อกลุ่มนี้ทั้งหมดอย่าลืมมันเป็น oxidase ลบนะคะ Enterobacteriaceae จะเป็น oxidase ลบนะคะ เพราะนั้น Enterobacteriaceae พอเป็น oxidase ลบแล้วเราจะใช้ การเจริญเติบโตหรือสีที่มันเกิดขึ้นบนโคโลนีบน MacConkey เป็นตัวแบ่งนะคะ ถ้าเป็น แอล เอฟ มันก็จะมีอยู่สาม genus หลักๆ อันนี้ให้ท่องไว้เลยนะคะ ก็จะมี E. coli นะคะ หรือกลุ่มของ Escherichia นะคะ Enterobacter นะคะ แล้วก็ Klebsiella นะคะ ก็จะมีสามตัวนี้ ถ้า เอ็น แอล เอฟ ก็จะเป็นพวก Proteus Morganella Providencia Serratia Yersinia นะคะ Citrobacter Edwardsiella Shigella Salmonella นะ อ่ะ ลองมาดูกันทีละตัวนะคะ ถ้าเป็น แอล เอฟ เอา แอล เอฟ ก่อน แอล เอฟ เนี่ยนึกถึงสาม genus E. coli Enterobacter Klebsiella นะคะ พวกนี้โคโลนีสีชมพูบน MacConkey นะคะ อาจจะเป็นชมพูเยิ้มๆ ก็จะเป็นพวก Klebsiella ถ้าเป็นชมพูแบบชมพูเข้มๆ แห้งๆ หน่อยก็จะเป็น E. coli นะคะ Enterobacter เนี่ยส่วนใหญ่เราเห็นสีชมพูแล้วก็อ่อนๆ นิดนึง เพราะว่าบางทีเนี่ย มันใช้น้ำตาลเร็วมากและสีมัน fade ได้นะคะอันนี้ให้ระวังนะคะ พวกนี้เนี่ยสาม genus นี้จะตัดกันยังไงนะคะ อาจารย์จะไกด์ให้นิดนึงนะ E. coli เนี่ยเป็นเชื้อ genus เดียวที่ซิเตตมันจะลบ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับ วิวัฒนาการของมันคือมันอยู่ในลำไส้คนมานานเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้อง สร้าง citrate ออกมาย่อยซิเตตเพราะมันดูดซึมพวก carbon source จากในคนได้โดยตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้น E. coli ซิเตตจะลบ ก็จะต่างจาก Enterobacter กับ Klebsiella ที่ซิเตตบวก ในขณะที่ Klebsiella ไม่มี flagella เพราะนั้น motile มันจะลบ ก็จะต่างจากอีกสอง genus ข้างบน นะคะเพราะนิสิตก็จะเห็นว่าอ๋อถ้าเราได้ แอล เอฟ เรารู้แล้วล่ะ แอล เอฟ มีสาม genus เราต้องแยกแต่ละ genus ออกจากกันให้ได้ก่อน เราดูซิเตตซิถ้าซิเตตมันลบเป็น E. coli ถ้าซิเตตมันบวกอาจจะเป็น Enterobacter กับ Klebsiella เพราะฉะนั้น Enterobacter กับ Klebsiella แยกกันได้โดย motile นี้เป็นต้นนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างนะคะถ้าเป็นอันนี้ biochem อันแรกชุดแรกเป็นโคโลนีเป็น แอล เอฟ โคโลนีเป็น แอล เอฟ นะสีชมพูนะคะ นึกถึงสาม genus E. coli นะคะ Enterobacter Klebsiella นะคะดึงยังไงดึงยังไงแยกออกมา ดูเห็นไหม citrate citrate ลบอันนี้น่าจะเป็น E. coli พอ citrate ลบน่าจะเป็น E. coli ก็ไปเช็ค biochem ตัวอื่นว่ามันเข้ากับ E. coli ไหมนั่นก็คือ แอล ดี มักจะบวก โอ ดี มักจะบวกนะคะ motile อยู่แล้วนะคะแล้วก็ยูเรียลบ ที่สำคัญเลยคือ indole จะต้องบวกนะคะ E. coli ส่วนใหญ่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ indole บวกนะคะอันนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นนะคะ ที เอส ไอ แล้วก็เห็นว่ามันเป็น เอ เอ นะคะการอ่าน ที เอส ไอ นะคะย้ำอีกทีนะคะให้อ่านตรงจุดตัดระหว่าง bud กับตรง slant ตรงจุดตัดนี้นะคะถ้าข้างบนจุดตัดเหนือข้างบนขึ้นไปเป็นสีเหลืองคือเป็น acid นะคะ acid นะคะก็เป็น เอ เอ เพราะนี่คือหน้าตา biochem ของ E. coli จะเห็นว่าอาจารย์ไม่ได้ใช้ ที เอส ไอ เป็นตัวตัดแรกๆเลยนะคะ อ่ามาดูตัวถัดมายังเป็น แอล เอฟ อยู่อ่าพอเป็น แอล เอฟ ก็นึกถึงสาม genus นะคะอันนี้ citrate บวกเพราะนั้นถ้า citrate บวกก็คือตัด E. coli ทิ้งไปได้เลยไม่ใช่ E. coli ละ ก็จะเหลือแค่ Klebsiella กับ Enterobacter นะคะมาดูตรงไหนต่อตรง motile ตรง motile นะคะ motile เราจะเห็นว่ามันเป็นใสๆให้ให้ตัดเรื่องสีออกไปนะคะดูว่ามันใสหรือขุ่นอันนี้เป็นใส ถ้าใสเนี่ยแสดงว่ามันไม่มีการเคลื่อนที่ออกนอกรอย stab เพราะนั้น genus ที่ไม่ motile ในกลุ่มของ แอล เอฟ ก็คือ Klebsiella นะคะ Klebsiella สังเกตอีกอย่างนึงคือ Klebsiella เนี่ยเวลาดูหลอด motile มันจะเป็นหลอด เอ็ม ไอ โอ มันจะใสๆเคลียร์ๆเพราะว่ามันไม่ motile แล้วเนี่ย Klebsiella โอ ดี มันจะลบด้วย พอมันเป็น โอ ดี ลบเนี่ย ตรงตูดตรงก้นหลอดของ เอ็ม ไอ โอ มันจะเป็นสีเหลืองนั้นมันจะเป็นใสเหลืองนะคะเคลียร์ๆแบบนี้ถ้าเป็น Enterobacter เดี๋ยวจะให้ดูตัวถัดๆไปมันจะเป็นขุ่นๆสีม่วงๆเพราะ Enterobacter โอ ดี บวกแล้วมันก็ motile นะคะเพราะในกลุ่มของ Klebsiella เราตัดได้ Klebsiella แล้ว เราก็ต้องมาดูว่าใน Klebsiella เราจะแยกออกจากกันยังไงก็ให้มาดู นะคะให้มาดูที่ indole ถ้า indole ลบเป็น Kleb pneumo นะคะแต่ถ้า indole บวกคือสไลด์ถัดไปนะคะสไลด์ถัดไปก็จะเห็นว่า อันนี้ citrate บวกเพราะฉะนั้นไม่ใช่ E. coli มันไม่ motile นะคะเพราะว่าแล้วก็ โอ ดี ลบอันนี้เป็น Klebsiella แต่ indole มันบวกเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น Klebsiella oxytoca นะคะ biochem อื่นก็คือดูประกอบนะคะว่ามันตรงไหมแต่อันนี้อาจารย์จะชี้ให้เห็นว่ามันไม่ต้องใช้ biochem ทุกตัวในการดูนะคะเราดูตัวหลักๆก่อนแล้วเราค่อยไปดูตัวรองๆตัวอื่นว่ามันใช่ไหมนะคะ อ่ะมาดูตัวอย่างถัดมานะคะ เป็นโคโลนีสีชมพูบน MacConkey เป็น แอล เอฟ นะนึกถึง สาม ตัวก็คือ E. coli Enterobacter Klebsiella นะคะ citrate มันบวก พอ citrate บวกเนี่ยตัด E. coli ทิ้ง ตัด E. coli ทิ้ง ก็จะเหลือ Enterobacter กับ Klebsiella ถูกไหมมาดู เอ็ม ไอ โอ เอ็ม ไอ โอ เนี่ยก้นหลอดขุ่นเลยนะคะ สีม่วงด้วยไม่เคลียร์ไม่ใส เพราะฉะนั้นอันนี้ motile และ โอ ดี บวก เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น Enterobacter นะคะ Enterobacter Enterobacter ก็จะมี สอง สายพันธุ์ที่พบบ่อยๆ คือ Aerogenes กับ Cloacae นะคะ ตัดกันที่ไหน ตัดกันที่ แอล ดี เพราะว่าถ้าเป็น แอล ดี บวก แอล ดี คือหลอดที่อยู่ใน แอล ไอ เอ อันนี้นะคะ ถ้า แอล ดี บวก สีข้างล่างจะม่วงม่วง อันนี้เป็น Enterobacter aerogenes นะคะ แต่ถ้าเป็น แอล ดี ลบตัวถัดมานะคะ เราจะเห็นว่า แอล ดี ลบเนี่ยหลอดที่สองเนี่ย สีเหลืองแสดงว่า แอล ดี ลบ ก็จะเป็น Enterobacter cloacae นะคะ อย่าลืมนะคะ เป็น แอล เอฟ citrate บวก เพราะฉะนั้นไม่ใช่ E. coli motile โอ ดี บวก เพราะฉะนั้นไม่ใช่ Klebsiella ก็จะเหลือ Enterobacter Enterobacter เนี่ย ถ้า แอล ดี ลบ เป็น cloacae แอล ดี บวก นะคะ เป็น aerogenes ก็จะเห็นว่าตัดออกไปได้แหละนะคะ ตัวหลักๆในกลุ่มที่เป็น แอล เอฟ ไม่ได้ยากเลย เพราะฉะนั้นห้าตัวนี้ควรจะต้องตัดได้นะคะ มันจะมีข้อยกเว้นอยู่อันนึงที่ต้องระวัง ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์พูดคร่าวๆให้ฟังก่อน นั่นก็คือตัว E. coli inactive อ่า E. coli inactive ซึ่งต้องระวังเพราะว่าหน้าตาโคโลนีบน MacConkey ของมันเนี่ย ก็จะเนื่องจากว่ามัน inactive เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวน้ำตาลแลคโตสมันก็จะไม่หมักย่อยนะคะ เราก็มักจะเห็นมันเป็นสีสีใสๆเหมือน non lactose fermenter ทั่วไป ก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูการเปรียบเทียบกับ non lactose fermenter ตัวอื่นๆนะคะ